เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มจะลงเกี่ยวแล้วครับผมรถเกี่ยวครับ เสียสิมาครับ เวลาบ่ายสองกว่าครับ บ่ายสองครึ่งพอดี รอชมครับเขาบ่หลายดอกเขาสามสี่งาน ไปครับไป สองขั้นสองขั้น ลงเลย ใครแน่ปีนี้เขามันมันบ่ล่มครับ แต่ก็ ได้การอยู่ดอก ไอ้มันมานมันมาน มันมานมันมานมันมาน แดดก็สุดยอดเลยครับผม บรรยากาศ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีครับผมไม่ได้ลงทำการเกี่ยวข้าวแล้วครับผมได้ อ่ารถเกี่ยวมา รถเกี่ยวก็มาบ่ายสองครึ่งครับผมลงเกี่ยวข้าวกันเลย แดดก็ร้อนๆเปรี้ยงๆเลยครับแดดมื้อนี้สุดยอดไปเลยครับ เอากะ งานเทิงทั้งเทิงสองงานนี่ก็ มันก็เป็นสีเขียวอยู่แต่ว่าจั่งใดเนาะรถเกี่ยวมันก็มาแล้วก็เลยเกี่ยวไปเลย ก็เม็ดก็พอเต็มแล้วครับเต็มแล้วล่ะที่งานทางล่างก็ แก่จัดแล้วครับ พุ่นนะครับโอ้ยบรรยากาศครับผม แดดดีเปรี้ยงๆพี่งานเทิงก็รถเกี่ยว คันหนึ่งอยู่เทิงๆทางล่างก็ เกี่ยวกันไปครับผม สู้แดดกันไปครับแดดนี่สุดยอดไปเลยมื้อนี้ มาเบิ่งกันเลยครับผม แล่นจวดจาดจวดจาดคราวเดียว สมัยแต่กี้ก็มีแต่ เอาคนเกี่ยวเนาะเกี่ยวมือเนาะแต่ว่า ก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแล้วครับผม ผู้ใดผู้ใดก็อยากแล้วไวเนาะก็ใช้รถเกี่ยว คราวเดียวครับผม แต่ก็สิเสียเวลาครับ เสียเวลาหยังติก็สิ เอามาตากครับผม คันแดดคักคักก็สองสามมื้อ ก็สิได้เอาขึ้นเล้า ต้องมาแยกอีกเดะครับบ่แม่นว่า <laughs> ตากแล้วก็นั่นเลยเดะมันต้องมาเก็บเม็ดในหยงในหญ้าอีก หลายครับผมเที่ยสิแล้ว ก็ บ่คือแบบเกี่ยวมือเนาะเกี่ยวมือเราก็แยกได้เนาะ ว่า ในหญ้าอยู่หม้องใดนี่เราก็นั่นได้ แต่ว่าก็อยากแล้วเร็วเนาะครับเนาะผม ผู้นั้นเกี่ยวผู้นี้เกี่ยวเราก็อยากแล้วเร็วก็ ต้องใช้รถเกี่ยวนั่นล่ะครับผม <laughs> เกี่ยวไปเกี่ยวมาครับ แป๊บเดียวครับ งานนี้ก็สิใกล้แล้วแล้วล่ะครับผม เบิ่งเพลินเลยครับ เกี่ยวไปเกี่ยวมาเนี่ย กับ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  เออ ออกแบบนี้เนาะ เกี่ยวไป พู้นน่ะ เบิ่งมันม้วนเข้าม้วนเข้าม้วนเข้า แต่ว่าปีนี้ก็เกี่ยวง่ายอยู่ครับ ข้าวบ่ล้ม ข้าวซันทิงลิงทิงลิงอยู่ รถก็แล่นเอาคราวเดียวครับพู้นน่ะ ขี้เฟียงไหลออกปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บพู้น คักขนาดครับ แต่เพิ่นสิเอาไร่เท่าใดบุ ปีที่แล้วนี่ไร่ละเก้าร้อย เพราะว่าข้าวมันล้ม ปีนี้สิเอาไร่เท่าใดบุ รอเบิ่งอยู่นี่ครับ สิแปดร้อยรึเจ็ดร้อยก็บ่จัก ทางบ้านพี่น้องไร่ละเท่าใดครับผม เม้นมาบอกกันแหน่เด้อครับ รถเกี่ยว เพิ่นเอาไร่เท่าใด แต่ปีว่างหั้นนี่เก้าร้อยครับ เพราะว่าข้าวมันล้ม ปีนี้ข้าวบ่ล้มก็สิจั่งใด แปดร้อยรึเจ็ดร้อยก็บ่จักครับ
เรียบร้อยแล้วครับ งานนี่ครับ งานกลางเรียบร้อยแล้ว เหลือโรงงานไตครับผมพุ่นนะไปแล้วครับ
สิใกล้แล้วแล้วแล้ว อันนี้ก็มาครับผมพู้นน่ะ วันเวิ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 นเอาข้าวมาเต็มแล้ว เต็มอุ้มแล้วก็เอามาลงใส่รถกระบะครับผม อุ้มแรกอุ้มแรก งามงามครับ ข้าวเม็ด
อุ้มสุดท้ายครับพี่น้องอุ้มสุดท้ายแล้ว มัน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  มัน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 
งามดีอยู่ครับ พอน้ำอยู่พู้นน่ะ เบิ่งเม็ดข้าวโลดพี่น้อง สะออนสะออน มันหมานมันหมาน ปีหน้าฟ้าใหม่ว่ากันใหม่ครับผม ปีนี้ก็หมานอยู่ดอก หมาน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  พู้นเบิ่งเม็ดข้าวโลด สองอุ้มกว่าๆครับผม บ่ได้หลายดอก นาบ่ได้หลายไร่ พอแล้วแล้วก็เอามาตากอยู่บ้านครับผม มาตากเก็บในเม็ดในหญ้าออกนี่ครับผม ผลประกอบการ